สวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับไม่ใช่จะไม่ใช่จะไม่ใช่จะไม่ใช่นี่ละ นี่ครับมาแล้วครับนี่ พาสาธิตมายามบ่วงหนูครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับปลาเขามันเหลืออยู่ อยู่ทงเดียวครับ อาจจะพอเห็นนะครับนะมันเหลืออยู่ทงเดียว มันเหลืออยู่ทงเดียวพระท่านได้เกี่ยวครับหนูสิมาถอนอยู่นี่ละ นี่ครับมาสาธิตมา
มันเนี่ยคร
เออั
บ
อาทิตย์มายามบ่วง
มันเนี่ย
สิขั้นขั้นใดดิเฮ็ดกินได้เลยบ่
ยินได้ฮะ
ขัวสดๆเลยเนาะ
มันได้ฮะ
โอ้เดี๋ยวมันสิเจ็บอืม
เฮ้ย ครับสุดยอด
คือว่าจะได้บ่
อืม ได้
<laughs> จักเปอร์เซ็นต์มั่นใจเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขั้นบ่ได้บ่ได้กินข้าวแลงเลยครับบ่มีแนวกินเลย
ไม่ไม่ยิงแรง
โอ้ยตายเนี่ยห่างท้องใส่ขวนหัวคักเลยมื้อนี้
มาแล้วไอ้ก็รู้ว่าเออ
เนาะเอาเอาเอา โอเคโอเคไปเฮาฟ้าไปยามมานี่
นะ
จวดจวดมันๆครับเด้อพี่น้องมันๆคักอืมเจ๋ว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 
เดี๋ยว
เฮาจะไปเฮ็ดขวนหัวสู่กิน เฮ็ดกินยามคืนนี่มันจังสิเสียเนาะใหม่ๆ
โอ้ย
ฮ้อนๆ
ดูคนมัน
เอ้ย ขัวบ้านเฮา
มาบาดเอ้า
อืมก็ต้องเฮ็ดคืออย่างตอก
เฮ้ย
เสียหนูว่าแต่สิแตกเฮ็ดแมวเนี่ยแล้วกินมีไผกินนำ โอ้ย นี่ครับมันลกคนให้พ่อ โอเคโอเคไปไปชมกันเลยครับ
เอา
นะครับ เบิ่งเฮา หมานมาหมานครับพี่น้อง ทางแรกแหกหมาน มันท่านออกว่าหนู มาถือครับ โอ้ ไม่ใช่อีกแล้วครับ หนูท่านออกครับมาเว้นผดบ่ เอาอีกล้างหนึ่งครับ มาถือครับ อ่ะหลังต่อไปครับ ช่วงสิประมาณนะ ออกดึกว่าครับหนูมันนี่ ว่าถือครับ มันเป็นเตียวใช่เนาะ ก็พอถือย่ำ มันขึ้นแสดงว่าหนูออกเด้อครับ หนูย้ายมาเสารอบหนึ่งนะครับเนาะ มันบ่ถือ นี่ก็ บ่ถือครับ บ่ถือบ่ถือ หมอนครับหมอน หนูออกเด็กว่า นี่ถือว่ามีนะคือ โอ้ เดี๋ยวหนูออกเด็กครับ อ่านะครับ สำหรับคันนี้ก็ เตียวครับพี่น้องครับ <laughs> กินข้าวกับเกลือแล้ววันนี้ มาแต่เวียนปวดครับหนูว่าท่านออกอยู่ แต่มือสองน่าจะได้อยู่
ไม่ยิงยิง
อืม มือสองพยายามอยู่ครับมือหนาสิบมันอยู่ เนาะมันติดมันออกเด็กมันออกเด็กมันหนาว
หนาว
แล้วมืออื่นก็ พยายามแต่สอบครับ ไปสิมาขวสุพีสนองเบิ้งเนาะ ขวามืออื่นไงเรากินน้ำมันสอบของย้อนหอด
โอเค
เออแต่วันนี้แล้วก็ เดียวครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา
เออจะไปฟังลำบนไฟ ไฟเรากระเทยทั้งคนครับ เมื่อไหร่หนูก็จะไปฟังลำต่อ
จะไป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 พาเราครับ
เออจะไป
จะไป
อันจับมือหางเครื่องเนาะ
จะมือยัง
เมื่อไหร่หนูก็ไปฟังลำต่อแล้วเห็นแต่ไฟเรากระเทยบับบับบับทั้งคน
เออ
บ้านในบุญเนี่ยบ่ไกลหรอกเมื่อไหร่โอ้มันจะเวียนเลยว่าจักอาทิตย์ เอาเอาเอาไปเฮาเมื่อไหร่หนูก็ไปเบิ่งลำจริงเพิ่มตัว
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จวดจวด สบายดีพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้านะ ทุ่งนา บ้านนาแกนะครับเมื่อคืนมายามกับสาธิต เอ่อมาได้พ่อโตครับเลยมาเบิ่งยามมาเช้าครับ นี่ครับปลาเขาครับ ฝั่งนี้เขาเกี่ยวไว้แล้วครับ เขาเกี่ยวออกเบิร์ด สู้ให้นะครับ เหลืออยู่ธงหนึ่งครับนี่ครับ ก็คือธงของผมเองนะครับเนาะใส่ของมาเลยครับเมื่อไรบริเกี่ยวน้ำมู หนูเสร็จแล้วพี่น้องเลย เอามันฟาร์มครับ แล้วมาเครื่องมันคืออะไรบุนี่ ไปเขาจะพายามครับพี่น้อง นะครับทั้งเลยแห่งมัน เขาเห็นบ่วง นี่บ่วงเสียครับพี่น้องครับ เสียไปเสีย จำห้าบ่วงมันครับ น่าจะหนูครับ น่าจะหนูไปหนูพาไป นะครับเนาะ เดี๋ยวลาเขาเบิ่งกันครับ น้ำพรไปครับ โอ้โหหนูหนู หนู หนู โอ้ตัวไงเลย นี่ครับโอ้ครับ ตัวใหญ่เลย โอ้โห นี่ครับนี่ครับ เฮ้ยพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว สาธิตเดี๋ยวครัวแล้วครับ สู้สู้ครับสู้สู้สู้ เออ พอมันครับพอมัน เออเออ ไปครับชมล้างต่อไปนะครับ ยำบวงครับวันนี้ <coughs> คือไหนบ่ได้พ่อโต มาแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่มาดูกันครับ ท่านมาว่าทาง นี่ก็บ่ถือครับ บรรยากาศ เย็นๆครับยามมื้อเช้าครับ ยามหมงหนูครับ กำลังมั่นครับพี่น้องครับ หนูกินข้าวไหมกำลังมั่น ถือว่าตัวนี้ รอถือครับ นะครับสรุปแล้วก็ได้ตัวหนึ่งครับ ก็ง่ายเลย ตัวหนึ่งก็น่าจะพอกินอยู่ครับ เพราะมันใช้ผักหลายๆนะครับเนาะ ไป เราจะไปทำกินกันที่ทุ่งนา ค่อยเสียของเฮาครับ ในสาธิตเป็นพ่อครัวนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ที่ก่อนนะครับฝาก กดติดตามซองรถแห่ นำนะครับเด้อพี่น้องครับ อายุหันโอ้คอกใหม่ตัวนี้ อายุได้กินครับ อายุหากินตามภาษา วิถีชาวบ้านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ